อันนี้เขาเอิ้นโทษเด้อครับเขาเอิ้นว่าชุมชนอิหยังก็ครับเนี่ย ชุมชนหัวนาบ่ครับ อืมชุมชนหัวนา อ่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแฟนเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ทาง YouTube ช่อง Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับอยู่ถนนเส้น มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับอยู่ชุมชนหัวนานะครับคุณผู้ชมครับซึ่งมาดูสถานการณ์น้ำท่วมกันนะครับวันนี้ อ่ะเป็นจังไหนเนาะครับเนาะ ท่วมท่วมมานานแล้วบ่ครับในพื้นที่นี่
แต่แค่อาทิตย์ละบอกแล้วแน่
อ่าท่วมท่วมนานแล้วบ่ครับเนี่ย
แต่แค่อาทิตย์ละบอกแล้วแน่
ประมาณจักอาทิตย์ประมาณจักอาทิตย์ครับที่ท่วม ประมาณสองสามอาทิตย์ได้ อันนี้เขาก็ขายของอยู่แบบนี้เลยบ่ครับเนี่ย ขายของแบบว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ได้ยืนอยู่แช่น้ำจังซี่บ่ครับ โอ้นะนะครับคุณผู้ชมนั่นคือความลำบากของเพิ่นนะครับเห็นบ่ครับเพิ่นขายของเพิ่นก็ได้ยืนแช่อยู่ในน้ำครับพี่น้องครับ หลังร้านเพิ่นนะครับน้ำท่วม เต็มที่ขึ้นมาแล้วครับนี่เพิ่นขายกับข้าวนะครับคุณผู้ชมครับเวลาเฮ็ดกับข้าวก็ต้องยืนอยู่แบบนั้นแหละครับพี่น้องครับยืนแบบอยู่ในน้ำจังซั่นแหละครับพี่น้องต้องใส่รองเท้าบูทตลอดเลย อ้าวขอบคุณครับอันนี้คลองนี่เขาเอิ้นคลองหยังก็ครับนี่คลองนี่
ห้วยน้ำคำครับ
ห้วยห้วยทับทัน
ห้วยน้ำคำครับ
อ๋อห้วยน้ำคำอ๋อคลองห้วยน้ำคำ
ครับ
อ๋อห้องอ่าคลองห้วยน้ำคำนะครับอ่าขอบคุณครับ
ครับผม
อ่ะมาดูสถานการณ์นะครับ นี่ครับ คลองห้วยน้ำคำนะครับคุณผู้ชมครับ สถานการณ์น้ำท่วมนะครับตอนนี้ก็ เริ่มที่จะสูงขึ้นนะครับน้ำเอ่อล้นขึ้นมานะครับ น้ำเริ่มเอ่อล้นแล้วก็สูงขึ้นนะครับ นี่คือคลองห้วยน้ำคำนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับถือว่า ท่วมสูงทีเดียวนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่มุ่งหน้า ออกจากเมืองศรีสะเกษจะไปมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับข้อมูลณวันนี้ที่ผมมายืนรายงานข่าวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลา เที่ยงนะครับคุณผู้ชมครับเวลาประมาณสัก สิบสองนาฬิกากว่าๆนิดๆนะครับคุณผู้ชมก็ก็คือเวลาเที่ยงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับข้อมูลณวันนี้นะครับ สิบสาม ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสถานการณ์ น้ำท่วมนะครับในชุมชนหัวนาในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับน้ำในลำห้วยน้ำคำก็เอ่อล้นขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปชมบรรยากาศกันต่อไปเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับขี่ ไปดูนะครับระดับน้ำว่าสูงแค่ไหนนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับเริ่มเอ่อล้นขึ้นมานะครับ ก็รอบๆนี้ก็เริ่มท่วมแล้วนะครับ นี่คือสถานการณ์น้ำท่วม ชุมชนหัวนานะครับ น้ำในลำห้วยน้ำคำนะครับเอ่อล้นขึ้นมาท่วมบนถนน เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งก็สร้างความยากลำบากให้กับ ผู้ที่สัญจรไปมาหรือว่านักศึกษานะครับโดยเฉพาะนักศึกษาของ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับซึ่งจะต้องใช้เส้นทางนี้เป็นทางหลักนะครับเนื่องจากว่าเป็นเส้นตรงเลยนะครับ เป็นเส้นตรงที่ วิ่งมาจากเมืองศรีสะเกษที่จะไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ ระยะทางนี้ก็ ท่วมนี้ก็ค่อนข้างยาวนะครับประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรหรือสองร้อยเมตรได้นะครับเท่าที่ คำนวณด้วยสายตานะครับคุณผู้ชมครับ ตลอดทางที่ผ่านมานี้ก็ถือว่า สร้างความลำบากในการขับขี่รถให้กับผู้ที่สัญจรไปมาเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือสถานการณ์สดๆนะครับน้ำท่วมในเมืองศรีสะเกษประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมทางแฟนเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ทางช่อง YouTube Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ